สวัสดีครับ Talkสภาสัปดาห์นี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังคงเป็นการมาวิเคราะห์การเมืองนะครับ กับสถานการณ์การเมืองในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังน่าสนใจติดตามกับความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของม็อบนะครับ ม็อบที่จะถึงเวลาการลงถนนอีกครั้งหนึ่งแล้วหรือยังนะครับ ของ การเคลื่อนไหวของบรรดามวลชน และก็บรรดาผู้คนนะครับที่เห็นต่างไปจากรัฐบาล แล้วก็อดรนทนไม่ไหวนะครับ ที่จะใช้กระบวนการต่างๆ ที่อยู่ในขั้นตอน ในส่วนของสภาฝ่ายนิติบัญญัติหรือว่าฝ่ายตรวจสอบต่างๆ ก็ตามนะครับ ก็เป็นม็อบของใครไปไม่ได้ก็คือที่บอกว่ามีกำหนดที่วันจันทร์หน้านะครับคือวันที่2เนี่ยจะมาพบกับนายกอุ๊งอิ๊งหรือเปล่านะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็จะเป็น ผลกระทบยังไงกับรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊ง เราจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่า ม็อบคุณสนธิมันไม่ได้เกินความคาดหมายจากการติดตามก่อนหน้านี้ เพราะก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐา มันมีม็อบคปท
ครับ
คปทที่นำโดยคุณพิชิตชัยมงคลเนี่ยณตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 48-49 ที่ม็อบพันธมิตรกำลังรุ่งเรือง
ครับ
คุณพิชิตชัยมงคลเนี่ยถือเป็นเยาวชนพันธมิตร
ตอนนั้นยังเป็นเยาวชนอยู่
ยังเป็นเยาวชนเป็นนักศึกษาเพิ่งจบเพิ่งทำงานใหม่ๆหมาดๆก็นั่นน่ะก็สืบเชื้อสายมาจากพันธมิตรอยู่แล้วในส่วนของคปท
ครับ ครับ
ตอนหลังเนี่ยคุณ พิชิตก็มานำในกลุ่มคปท ในสมัยลุงกำนันตอนไล่นายกปู
ครับ
ก็ต้องบอกคุณสนธิไล่คุณทักษิณ คุณพิชิตเคยไล่นายกปู เพราะฉะนั้นรอบใหม่นี้มานายกอิง คุณสนธิซึ่งเคยไล่พ่อคุณพิชิตเคยไล่อาถ้าสองคนนี้มารวมกันลงถนน มาไล่คุณอุ๊งอิ๊งมาไล่ยุคหลานแล้วเนี่ย วงเวียนการเมืองมันประมาณ 18-19 ปีมันก็ย้อนกลับมาที่เดิมอ่ะ แต่มันมีอะไรที่น่าสนใจใหม่ๆกว่านั้นก็คือ เดิมเนี่ยถ้าย้อนไปปี
ครับ
48-49 คุณสนธินำม็อบพันธมิตรเนี่ย ตอนนั้นคุณสนธิเนี่ย มีฉายาว่าเจ้าพ่อสื่อ มีสื่ออยู่ในมือ อันนั้นเมื่อคือประมาณ 18-19 ปีที่แล้วแต่ณปัจจุบันเนี่ยทุกคนมันเป็นสื่อหมดแล้วคุณศักดา
ครับ
ประชาชนเป็นสื่อมีการลงโซเชียลมันติดตามข่าวสารกันได้แบบรอบทิศน่ะ ผมไม่มั่นใจว่าคุณสนธิ จะระดมมวลชนได้มากแค่ไหนคปท.เคยชุมนุมตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาเป็นนายก ชุมนุมอยู่ประมาณ2 เดือน มีมวลชนแค่หลักร้อย ตอนหลังพอมาเคลื่อนไหวหลังจาก เลิกล้มการชุมนุมปักหลักหน้าทำเนียบไปเคลื่อนไหวเป็นเฉพาะอีเวนต์เนี่ย มีสันติอโศกเข้ามาช่วย มันก็มีมวลชนมากขึ้นมาหน่อยนึง เพราะฉะนั้นรอบนี้คุณสนธิบอกว่าจะมาลงถนนเนี่ย ด้วยวัยคุณสนธิ กับด้วยสถานการณ์บ้านเมืองที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมตอนปี 48 มาเป็นปี 2567 มันเป็นยุคใหม่แล้วเนี่ยเป็นเจนใหม่ที่มาบริหารประเทศเนี่ย มันจะเอาแบบม็อบดั้งเดิมมาไล่เนี่ย ก็ทำได้ยากอยู่พอสมควร
ก็ตอนนี้ประเด็นเท่าที่มีอยู่ก็ที่เขาเคลื่อนไหวกันขยับกันก็คือในเรื่องของ MOU 44 ใช่ไหม
คือ MOU 44 เนี่ยมันมาที่หลัง คุณศักดา จริงๆมันเคลื่อนไหวมาตั้งแต่เรื่องคุณทักษิณ
คนชั้น14
คุณพิชิตเนี่ยเคลื่อนไหวหนักเคลื่อนไหวออกหน้าแต่คุณสนธิก็เชียร์อยู่ในช่องของตัวเอง ก็มี ความเชื่อมโยงกันอยู่แล้ว
คนชั้น14จนมาถึงเรื่องของแบงค์ชาติ
แบงค์ชาตินั้นคปท.ก็ขยับเรื่อยมา จนมารอบเนี้ยคุณสนธิมาออกหน้ามาเรื่อง MOU 44 ผมถามก่อนเลยทั้ง3เรื่องเนี่ย รัฐบาลเคลียร์ตัวเองได้ไหม เรื่องคุณทักษิณเคลียร์ตัวเองได้ไหมตอนนี้กระบวนการมันอยู่ในชั้นปปช.ถ้าปปช.ชี้มูลความผิดมาว่า เจ้าหน้าที่รัฐคนไหนมีส่วนช่วยเหลือคุณทักษิณทำให้เกิดกระบวนการ โกง เขาเรียกอะไรนะ โกงการเข้าคุกเนี่ย มันก็จะมีผลตามออกมาอันนี้มันอยู่ในกระบวนการตรวจสอบอยู่แล้วคปท.ก็เคลื่อนไหวอยู่ตลอด อันนี้มันไม่มีมูลเหตุไม่มีเงื่อนไขที่จะให้มาไล่ขับไล่รัฐบาลในยุคของคุณอุ๊งอิ๊ง เพราะกรณีของคุณทักษิณมันเกิดและก็จบในยุคของคุณเศรษฐาหมดแล้ว คุณทักษิณกลับมา 22 สิงหาคมปีที่แล้ว คุณทักษิณกลับรัฐบาลคุณเศรษฐา คุณทักษิณพ้นโทษ ก็รัฐบาลคุณเศรษฐา
คือคุณทักษิณเนี่ยก่อนจะกลับมามีขั้นตอนกระบวนการในช่วงของปลายของรัฐบาลลุงตู่
ใช่
แล้วก็มาได้กลับจริงๆเนี่ยก็ช่วงรัฐบาลเข้าสู่รัฐบาลเศรษฐา
คุณเศรษฐา แม้กระทั่งพ้น โทษจำคุกออกกลับมาอยู่บ้านจันทร์สองล่าก็อยู่ในยุคของคุณเศรษฐา เพราะฉะนั้นไม่มีส่วนไหนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลคุณแพทองธารเลย จะมีเกี่ยวข้องก็นิดเดียว คุณทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรม เป็นคนเดียวกับเมื่อครั้งรัฐบาลคุณเศรษฐา คนนั้นเชื่อมโยง หน่อยเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าถ้าเอาเหตุผลคุณทักษิณชั้น14มาไล่รัฐบาล รัฐบาล ไม่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงใดๆ เป็นเรื่องของตัวบุคคลไป เพราะมันเป็นของรัฐบาลชุดที่แล้ว
ก็ ไปลงบรรดาผู้ที่อำนวยความสะดวกทั้งระบบในส่วนของข้าราชการต่างๆตั้งแต่โรงพยาบาลตำรวจกรมราชทัณฑ์นู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่ ท่าน ใช่สูงสุดก็คือคุณทวีสอดส่อง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ใช่เพราะถ้าจะเอาผิดท่านนายกเนี่ยไม่ได้ คือท่านผิดอยู่อย่างเดียวตอนนี้คือท่านเป็นลูกของคุณทักษิณ
อ่า
คนก็มองว่าลูกก็ต้องช่วยพ่อแค่นั้นเองแต่ถ้าในแง่ของกฎหมายในการมา
อืม อืม
นำม็อบมาลงถนนมาชุมนุมขับไล่ผมมองว่าถ้าเรื่องคุณทักษิณชั้น14 คุณอุ๊งอิ๊งไม่ผิด
อืม อืม อืม
ลูกยังไงก็ต้องช่วยพ่อแต่ช่วยนะตอนนั้น
อืม
ยังไม่มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
คือเรื่องคนชั้น14เนี่ยมันก็จะมีคปทที่เคลื่อนไหวหลักๆเคลื่อนแบบชนิดได้ว่าเคลื่อน
ก็เคลื่อนมาตลอด
มาตลอดเลย
ตั้งแต่วันที่คุณทักษิณกลับมาจนกระทั่งคุณทักษิณพ้นโทษ
อ่า ใช่จนตั้งแต่รับโทษอยู่ชั้น14จนกระทั่งออกมาแล้ว
พักโทษออกไปเนี่ย ออกมาแล้ว
จนกระทั่งเขาไปหาเสียงแล้ว
ใช่ก็เคลื่อนไหวไป
อ่า อ่าก็เคลื่อนไหวไป
แต่กระบวนการตรวจสอบมันอยู่ในชั้นของปปชอันนั้นมันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการตรวจสอบซึ่งปปชก็บอกแล้วว่าจะสรุปคดีประมาณเดือนพฤศจิกายน
อ่า อืม อืม
ก็กำลังจะสิ้นเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาก็อาจจะเข้าที่ประชุมชุดใหญ่ก็อาจจะชี้มูลความผิด
อืม อืม
ข้าราชการทั้ง 6-7 คนที่คปท.ไปร้องเรียนมา
อืม อืม
อันนั้นก็ว่ากันไปตามกระบวนการ
อืม อืม
เอากับประเด็นที่2 ผู้ว่าแบงค์ชาติขออภัย
อืม อืมอืมอืม
ประธานบอร์ดแบงค์ชาติ
อ่าประธานบอร์ด
ที่มีชื่อของคุณกิติรัตน์ ณ ระนองที่คณะกรรมการสรรหาเคาะมา
อืม อืม
อันนี้ก็ ต้องบอกว่ารอบนี้แหละมันจะบอกว่ารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งไม่เกี่ยวไม่ได้แล้ว
อืม
เกี่ยวเต็มๆ
อืม
แต่ถามว่า คุณกิติรัตน์ ขาดคุณสมบัติข้อไหน
อืม ไม่ขาด ก็ตรวจสอบแล้วไม่ได้มีขาด
ก็ถ้าไม่ขาดคุณสมบัติ
อืม
ไม่ขาดรัฐธรรมนูญก็ต้องตั้งได้
อืม อืม
แล้วคปท.จะเคลื่อนไหวเอาอะไรอีกจะไปตั้งข้อกล่าวหาเขาว่า
อืม
มีความใกล้ชิดมีความเชื่อมโยงคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
มากจนเกินไปเหรอ
อืม
การเมืองจะเข้าแทรกแซงเหรอ
อืม
ก็ต้องปล่อยเขาทำงานก่อนแล้วค่อยเอางานเขามาพิสูจน์หรือเปล่าแล้วค่อยมาขับไล่
คือเป็นลักษณะเชื่อว่าจะ แทรกแซง
ก็
อ่า
มันเป็นข้อกล่าวหาในเชิงการเมืองไงมันเป็นนามธรรมเกินไปไงมันจับต้องไม่ได้
อืม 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 อืม
ก็ต้องปล่อยให้คุณกิติรัตน์เข้าไปทำงานก่อนไหม
อืม
ถ้าทำอะไรผิดพลาด มีหลักฐานชัดเจนปรากฏประจักษ์พยานชัดเจน
อืม อืม
อันนั้นค่อยออกมาเคลื่อนไหวค่อยออกมาขับไล่
อืม
นี่ไม่ยอมให้เขาทำงานเลยอ่ะ
อืม
ไปตั้งแง่ตั้งข้อกล่าวหาเขาแล้วอ่ะ
อืมอันนี้นี่เป็นเชิงเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งนะก็มีทั้งแนวของกลุ่ม อดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ4ท่านแล้วก็นักวิชาการ
ก็ ใช่
สายเศรษฐศาสตร์ก็เขาบอกว่าเป็นกลุ่ม
ก็
elite แล้วก็กลุ่มเทคโนแครตที่เขาเรียกว่าอะไรนะเคยไล่รัฐบาล
มันคือกลุ่มชนชั้นนำ
อืม อ่า
ที่สามารถชี้นำในเรื่องของเศรษฐกิจได้
อืม
แต่มันก็ ต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะผมบอกอยากให้คุณกิติรัตน์เข้าไปทำงานก่อน
อืมอืม
ดูผลงานเขาก่อนเขาทำอะไรไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมเนี่ยค่อยมาเคลื่อนไหว
อืม อืม เพราะว่าแนวทางของแบงก์ชาติเขาจะเป็นแนวในเรื่องของ conservative พอสมควรในการที่ว่าจะ
ใช่ ก็
อะไรก็อะไรนะไม่หวือหวาแต่ว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยพยายาม คลังเนี่ยพยายามไปแตะเรื่องนี้แต่ว่าก็แตะไม่ได้
คือ ผม
อืม
มองว่ารัฐบาลกับแบงก์ชาติเนี่ย
อืม
คือแน่นอนล่ะแบงก์ชาติควรเป็นอิสระ
อืม อืม
ไม่มีการแทรกแซงมาจาก ภายนอก
อ่า
แต่ ความเป็นอิสระของแบงก์ชาติผมชอบคำพูดของคุณพิชัยนริปตภัณฑ์อย่างหนึ่ง
อืม อืม
คือคุณอิสระได้
อืม
แต่คุณก็ต้องมองรัฐบาลด้วยรัฐบาลเขาทำอะไรอยู่ไม่ใช่คุณไปคานไปขัดกับเขาหมด
อืม อืม อืม
คุณทำงานแบบมีอิสระ
อืม
แต่ก็ต้องสนับสนุนรัฐบาลเพราะ ถ้าแบงก์ชาติทำทางหนึ่งรัฐบาลทำทางมันกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้
อืม เพราะว่าเท่าที่เห็นก็มีสองเรื่องหลักๆที่ขวางกันอยู่ตอนแรกตั้งแต่เสร็จคุณเศรษฐาเข้ามาใช่ไหมเรื่องของดิจิตอลเงินดิจิตอลเรื่องของลดดอกเบี้ย
ใช่ ก็
นะ
ให้เรื่องเงินดิจิตอลตอนนั้นที่เขาค้านเพราะแบงก์ชาติเขาคำนึงเรื่องการใช้เงินเม็ดเงิน
อืม อืมวินัยการเงินการคลังด้วย
ประมาณเท่าไหร่ 450,000 ล้าน อันนั้นคือก้อนใหญ่ไง
450,000ล้าน อืม
แต่พอรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งมาทำเนี่ย
อืม
มันก้อนขนาดย่อมย่อมทีละย่อมย่อมมาเนี่ยแบงก์ชาติก็ไม่ได้ค้านอะไรนี่
อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นขนาดย่อมมันสามารถมีเงิน
อืม
มี ที่มาที่ไปชัดเจนในการดำเนินการ
อืม
อันนั้นก็ผมก็เลยมองว่า
อืม
ในกรณีม็อบจะมาไล่
อืม
รัฐบาลด้วยเรื่องเกี่ยวกับประธานบอร์ดแบงก์ชาติเนี่ย
อืม
มันก็ยังไม่ควร
อืม
เอาละเรื่องสุดท้ายเนี่ยผมว่าควรหรือเปล่าไอ้ MOU 2544
อืม
แน่นอนถ้าพูดในแง่ของความเป็นชาตินิยม
อืม
เขาบอกว่าถ้าในมองจากที่คุณสนธิพูดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ
อืม
เขาบอกว่าในเมื่อยังตกลงแบ่งปันเขตแดนกันไม่ได้
อืม
มันจะเอาเหตุผลอะไรไปแบ่งปัน ทรัพยากรที่อยู่ในทะเล
อืมคือไปทีละ step
มันต้องไปคุยเจรจาเรื่องเขตแดน
อ่า อืม
เส้นแบ่งไหล่ทวีปอะไรให้เรียบร้อยก่อน
ไม่งั้น
เพราะปัจจุบันที่มันมีปัญหาคือเส้นแบ่งไหล่ทวีปที่เขมรเขาขีดมาอีกเส้นหนึ่ง
อืม อืม
เราก็เห็นแย้งไป
อืม
มันเลย ตกลงกันไม่ได้แล้วมันเกิดเป็น
อืม
MOU 2544 ขึ้นมาเพื่อที่จะพยายามในการเดินหน้าเรื่องผลประโยชน์
อืม อืม
ทางทะเล
ก็ฝั่งนี้ก็ ฝั่งที่เคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็เกรงว่าถ้าหากไปแบ่งผลประโยชน์ต่อเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวลักไก่ได้ลักไก่แล้วก็นำไปสู่การที่ว่าเราจะเสียดินแดนอันนั้นก็คือประเด็นสำคัญก็คือเสียไม่ได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว
ใช่ ก็นั่นแหละ ใช่
อืม
อันนั้นคือ เงื่อนไข
อืม
ในการเคลื่อนไหว
อืม
แต่เงื่อนไขของรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลพยายามพูดมาตลอดว่า
อืม
จะเจรจาเฉพาะ ผลประโยชน์
อืม
ทางทะเล
อืม
แล้วถามจริงๆรัฐบาลเอาอะไรมามั่นใจ
อืม
ถ้าคุยเรื่องผลประโยชน์ทางทะเลจบแล้วเนี่ย
อืม
เขตแดนมันจะไม่เปลี่ยนแปลง
อืม
เพราะอย่าลืมนะถ้ามีการแบ่งว่าผลประโยชน์ทางทะเลของผมอยู่แค่นี้เนี่ย ต่อไปมันจะมีแท่นขุดเจาะเนี่ยมันก็จะมาตั้ง ถ้าในเมื่อมีแท่นขุดเจาะมีอะไรเข้ามาตั้งเนี่ย มันเป็นพื้นที่ของใครล่ะ ในเมื่อแบ่งปันเขตแดนไม่เสร็จนะ รัฐบาลต้องตอบอันนี้ อันเนี้ยมันถึงผมมองว่าเงื่อนไขของคุณสนธิก็พอมีในเรื่องของ MOU 2544 แต่ จะระดมพลได้ไหม อันเนี้ยเป็นปัญหา มวลชนเนี่ย คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมพรรคไทยภักดี ระดมรายชื่อเนี่ย 100,000 รายชื่อที่เอามายื่นที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อสัปดาห์ก่อนนะ100,000 รายชื่อระดมไม่นานนะ ได้เลยแต่ถามว่ามวลชนกลุ่มนั้นน่ะพร้อมใจจะมาเป็นม็อบกลุ่มเดียวกับคุณสนธิหรือเปล่าไง มันคือปัญหาถ้ากลุ่มนั้นออกมาเป็นแสนจริงนะ อันนั้นก็รัฐบาลก็น่าคิดนะ ว่าคนมาคัดค้านเยอะขนาดนี้ แต่ปัญหามันคือจะมาจริงไหมเมื่อมาเป็นม็อบ ไม่ใช่ว่าเขาเดี๋ยวนี้เขาเป็นม็อบยุคใหม่เขาแสดงความคิดเห็นเป็นเอกเทศเขาไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเขาเข้าชื่อยื่นตามช่องทางรัฐบาลจะรับฟังความเห็นเขาไหม แบบนี้ก็ไม่ต้องมีม็อบก็ได้หรือเปล่า ยุคสมัยนี้มันครอบคลุมหมดนะ worldwide นะ
ก็เเช่นกันเหมือนกับที่คุณหมอวรงค์ทำก็คือรัฐบาลก็อาจจะสามารถทำได้เหมือนกันในการว่าจะถามความเห็นประชาชนไหมว่าเอ้ยคุณโอเคเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
ถ้าคุณศักดาพูดแบบนี้ผมบอกว่ากฎหมายประชามติมันมีอยู่
มันมีใช่ไหม
มันมีอยู่แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาพยายามจะแก้ไขเอาเรื่องเสียงชั้นเดียวเสียงสองชั้นอันนั้นคือเป้าประสงค์มันคือเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าจะเอาเรื่องว่ามาถามกันตรงๆถามกันชัดๆไปเลยว่าควรจะเดินหน้า MOU 2544 เจรจาผลประโยชน์ซับซ้อนทางทะเลเลยไหมหรือว่าจะไปคุยกับกัมพูชาเรื่องของเขตแดนให้มันเสร็จก่อน
ใช่
ก็ทำได้
ซ้อมประชามติก่อนเลย
ก็ซ้อมประชามติก่อนเลย
ก่อนที่ไปประชามติรัฐธรรมนูญเอาเรื่องนี้ก่อนเลย
เอาเรื่องนี้แหละเรื่องความเป็นชาติของไทยนี่แหละจะเสียดินแดนหรือไม่เสียดินแดน ถ้าในเมื่อทุกคน พร้อมที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นก็ผ่านประชามติได้
ก็อันนี้คือถ้าประชาชนโอเคก็ ประชามติ
ใช่ถ้าประชาชนโอเคว่าสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ สามารถทำได้ประชาชนไฟเขียว รัฐบาลก็เดินหน้าต่อ ง่ายๆแต่ถ้าทำประชามติแล้วประชาชนบอกว่า ต้องไปทำเขตแดนมาให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาคุยผลประโยชน์ทางทะเลเนี่ย
อันนั้นก็ต้องฟังเขาด้วย
อันนั้นก็ต้องฟังประชาชนซึ่งรัฐบาลมีทางเลือกนะตอนนี้ ฟังคุณสนธิ ม็อบจะเกิดหรือไม่เกิดไม่รู้แต่ฟังข้อเสนอคุณสนธิหนึ่งอัน ข้อเสนอทีมของหมอวรงค์ที่ไปยื่นไว้อีกแสนกว่ารายชื่อ ถ้ารัฐบาล จะ มองไงลังเลตัดสินใจทำประชามติไปเลยจบ
อืม อืม
คิดคำถามมาดีๆ
อืม
ถามว่าควรจะเดินหน้าต่อโดยที่ยังไม่ปักปันเขตแดนหรือจะไปปักปันเขตแดนกับกัมพูชาให้มันแล้วเสร็จก่อนแล้วค่อยมาดำเนินการเรื่องผลประโยชน์ทางทะเล
อืม อืม อืม
อันเนี้ยมันจะสกัดม็อบได้นะคุณศักดา
มันกลายเป็นว่าม็อบแทบจะไร้น้ำหนักไปเลยนะ
ม็อบจะไร้น้ำหนัก
อืม
เรามีกฎหมายประชามติอยู่แล้วประชาชนทั้งประเทศเราเป็นเจ้าของประเทศเนี่ย
อืม อืม อืม
ถ้ามันมีเรื่องนี้ หลายคนกังวลเรื่องว่าจะสูญเสียดินแดนเนี่ย
อืม
ก็ทำมาประชามติมา
อืมก็เลยไม่ ด้วยวิวัฒนาการของสื่อนะมันก็ทำให้ทุกคนสามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นได้แม้กระทั่งพวกเราเนี่ย
ครับ
โซเชียล
ก็
ผู้คนก็ใช้โซเชียลมันก็มีท่าทีอะไรได้แต่ว่าการที่แบบเป็นทางการขึ้นมาในเรื่องของการประชามติก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันจะไปยืนยันตรงนั้นได้เหมือนกัน
มันจะเป็นที่ยอมรับกัน
อืม อืม
ทั้งประเทศไง
ใช่พอทำอย่างนั้นปั๊บเนี่ยก็ มันก็จะ advance ในระบบของการเรียกว่าการใช้เสียงของประชาชนนู่นนี่นั่นอะไรได้ด้วย
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
จะบอกจะใช้เสียงกี่ชั้นชั้นเดียวชั้นครึ่งสองชั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
พรบประชามติเรามีอยู่
อืม
รัฐบาลตัดสินใจยากนักก็ถามประชาชนถามว่างบประมาณแค่ประมาณ
อืม อืม
3,000 ถึง 5,000 ล้านน่ะ
อืม
เอาไปทำอย่างอื่นเยอะแยะมากกว่านี้
อืม
แต่ถ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของอธิปไตยของชาติ
อืม
มันสามารถทำได้อยู่แล้ว
คือถ้าทำเขาเรียกว่านะทำเป็นเนืองนิดหรือว่าทำให้เป็นสามารถทำได้ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือนะต่างประเทศเขาก็ทำกันนะแล้วเขาเวลามีปัญหานู่นนี่นั่นอาจจะต้องนู่นต้องอะไรแบบนี้นะเขาก็ถาม
ครับ ใช่
แล้วก็ตัวแทนของประชาชนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะไปดำเนินการหรือว่าอะไรต่อเมื่อไหร่ตรงนั้น
ใช่ นั่นแหละมันถ้าเอาประชามติมาทำเรื่องนี้นะ
อืม
ม็อบไม่มีน้ำหนัก
อืม
รัฐบาลได้ความชอบธรรม
อืม
หลังจากนี้จะเดินหน้าอะไรก็สะดวก
อืม อืม ใช่ก็ มันก็เป็นแนวทางการเมืองด้วยว่าคุณให้ความสำคัญกับเสียงของประชาชนในการที่ว่าคุณจะทำอะไรหรือไม่อะไรมันเป็นความโปร่งใสที่ว่าอ่ะประชาชนโอเคไหมกับโปรเจกต์นี้กับ
ครับ ใช่
สิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ย
นี่แหละมีหลายเรื่องเห็นไหมคุณศักดาม็อบจะลงถนนผมก็ไม่ขัดนะ
อืม อืม
คุณมากันน่ะ ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ
อืม
แต่ทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายอันนี้คุณภูมิธรรมพูดชัดม็อบจะมาได้ตามสะดวกแต่
อืม อืม อืม
คุณมีสิทธิมีเสรีภาพแต่รัฐบาลก็มีกรอบของกฎหมาย
อืม อืม
ในการจะรับฟังในการจะควบคุมดูแล
อืม
เหมือนกัน แทนที่จะไปพาไปให้ถึงจุดนั้น
อืม
<laughs> ไปให้คนมารวมกันเป็นหมื่นเป็นแสน
อืม
มีม็อบ
อืม
ทำประชามติซะ
อืม
<laughs> รัฐบาลตัดสินใจง่าย
อืมอืม เพราะตอนนี้ก็ดูแล้วน้ำหนักต่างๆของม็อบเนี่ยปัจจุบันเราก็ล้างลาม็อบมาพอสมควรนะ
โอ้ย
จากตั้งแต่สมัยปลายๆลุงตู่เนี่ยก็หมดลุงตู่ก็หมดนะ
เดี๋ยวนะถ้านับม็อบนะม็อบ 2548 ม็อบคุณสนธิ
อืม อืม
ต่อด้วยม็อบประมาณปี 51 ไล่คุณสมชาย
อืม
ปี 52 ม็อบไล่คุณอภิสิทธิ์ 52 53
อืม
แล้วก็มา 56 57 ม็อบไล่คุณยิ่งลักษณ์
อืม อืม
หลังจากนั้นเราก็ร้างรามมาไกล
มาถึงช่วงของม็อบเด็ก
ม็อบเด็กในยุคลุงตู่
อืมอืม
ก็ถือว่ามีพลัง
อืม
มีการปะทะมีอะไรแต่ว่ามันก็ไม่มีผลอะไรตามมาเพราะลุงตู่ยึดตามรัฐธรรมนูญหรือตามรถแมพตัวเอง
อืม อืม ตอนหลังรัฐธรรมนูญ60 ก็ค่อนข้างจะมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สิทธิ์ใช้เสียงหรือว่าการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอะไรต่อมีอะไรพอสมควรนะ
ใช่ มันมีพรบชุมนุมสาธารณะ
อืม อ่า
อยู่อีกหนึ่งฉบับ
ใช่มันมีการควบคุมอยู่ในเนื้อหาของมันอยู่ด้วยนะ
ใช่
อืม
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอประเมินไปประเมินมาผมบอกเลยม็อบคุณสนธิ
อืม
มาน่ะมาแน่
อืม
แต่จะมามากไหม
อืม
ผมไม่แน่ใจ
อืม
เพราะที่ผ่านมาคปท.ทำให้ผมเห็นว่า มาจริงแต่มาน้อย
อืม อืม
ไม่มีพลัง
อืม
เพราะฉะนั้น เงื่อนไขต่างๆเนี่ยถ้าดูจากเงื่อนไขคุณทักษิณเงื่อนไขประธานบอร์ดแบงก์ชาติเงื่อนไข MOU 44 มันเป็นเงื่อนไขแบบ
อืม
มันยังไม่ได้น้ำหนักเท่าที่ควร
อืม อืม
เท่าที่จะมา
อืม
เพราะถ้าเมื่อก่อนม็อบจะมากันเยอะเงื่อนไขรัฐบาลต้องกระทำความผิด
อืม
ทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
มันต้องมีข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างรุนแรง
เพราะจริงๆแล้ว
มันถึงจะเรียกม็อบมาได้
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ ถ้าของคุณเศรษฐาเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าองค์กรอิสระหรือแม้กระทั่งกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็ยังสามารถฟังก์ชันได้ในการที่ว่าจะดำเนินการ
คือเรา
แล้วก็ทำให้เปลี่ยนแปลงได้
คือณปัจจุบันรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยมันมีองค์กรอิสระมาคอยตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลมันมีกลไกของสภา
อืม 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 อืม
แต่ตอนนี้กลไกของสภาเนี่ย
อืม
มันหน่อมแนมเกินไปอ่ะ
อืมมัน
ฝ่ายค้านหน่อมแนมมันเลยทำให้การตรวจสอบมันเลยกระบวนการกลไกต่างๆเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ smooth เท่าที่ควร
อืม
แทนที่รัฐบาลทำงานไปฝ่ายค้านตรวจสอบไปใช้กลไกสภาร่วมกันมีองค์กรอิสระเข้าร่วมตรวจสอบมันแทนที่จะไปแบบนั้นแต่ณปัจจุบันรัฐบาลทำงานไป
อืม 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 อืม
แท่งหนึ่ง
อืม
ฝ่ายค้านก็ไม่รู้ตรวจสอบอะไรอยู่ณปัจจุบัน
อืม คือสมัยก่อนตอนช่วงม็อบคุณสนธิปี47ปี48 49ตอนนั้นที่ไล่
ครับ
รัฐบาลของคุณพ่อนายกปัจจุบันเนี่ย
คุณ คุณพ่อ
ตอนนั้นเนี่ยก็ถูกมองว่าเหมือนกับใส่พานให้กับ คุณ บิ๊กบังใช่ไหมบิ๊กบังเข้ามาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุผลเงื่อนไขตรงที่ว่ามันเขาเรียกว่าเหมือนว่ารัฐบาลค่อนข้างจะพาวมาก
ครับ ใช่
ทั้ง สภาบนสภาล่างใช่ไหมตอนนั้นทั้งสภาสูงก็
ครับ เป็นสภาผัวเมียไป
อยู่ กลายเป็นเหมือนกับว่าอยู่ใน under ของตรงนั้น
ของพรรคไทยรักไทย
มันก็เลยกลายเป็นว่า เกิดเงื่อนไขขึ้นมาในการที่ว่า เนี่ยไม่สามารถพึ่งพาอะไรต่อไม่อะไรได้ก็เลยต้องออกมา
ใช่ ใช่
เช่นกันตอนปีทั้งปีของคุณยิ่งลักษณ์ทั้งปีของคุณอภิสิทธิ์ต่างๆเขาก็ขยับออกมา
คือมันมีเงื่อนไขแตกต่างกัน
มันมีเงื่อน
ตอนของคุณทักษิณเนี่ยก็เงื่อนไขหนึ่ง
อืม
ตอนของคุณอภิสิทธิ์
อืม
ก็เงื่อนไขหนึ่ง
อืม
เงื่อนไขของคุณอภิสิทธิ์คืออะไรไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร
อืม
ประชาชนไม่ยอมรับ
อืม
อันนั้นก็ออกมาขับไล่ออกมาเรียกร้องให้ยุบสภา
อืม อืม
กรณีของคุณยิ่งลักษณ์ก็มีเงื่อนไขต่างกันอันนั้นไปออกพรบสุดซอยตอนตี
อืม
3 ตี
อ่า
4 ประชาชนไม่ยอมรับเหมือนกัน
อ่า อืม
ก็ออกมาขับไล่
อืม
แล้วกรณีเนี้ยอย่างกรณีของคุณเศรษฐาตอนนั้นก็บอกว่าเอื้อประโยชน์คุณทักษิณก็มีม็อบมาแต่มันเบาบาง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้คุณสนธิมาไล่คุณยิ่งลักษณ์มาไล่คุณแพทองธาร
อืม อืม
มันน่าจะเบาบางกว่าตอนคปท.ไล่คุณเศรษฐาไหม
อืม อืม คือการเมืองเราเนี่ยในที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คล้ายๆว่าให้มันถึงเวลาก็ล้มกระดานใช่ไหม คือชงแล้วก็ให้ล้มกระดานเกิดขึ้น
คือผมไม่สนับสนุนแบบนั้นน่ะ
อืม อืม
ให้ชงให้ล้มกระดาน
อืม
ไม่ต้องชง
อืม
ก็ล้มได้ณปัจจุบันคุณศักดาดู
อืม
ตั้งแต่คุณเศรษฐา
ใช่
มาคุณแพทองธาร
อืม
นี่ก็เกือบจะ2ปีแล้วนะเลือกตั้งรอบนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่2ปีนิดๆเอง
อืม อืมอืม
ก็ให้ทำงานไปถ้าเขาไม่มีข้อผิดพลาดอะไรใหญ่หลวงนัก
อืม
หรือถ้าผิดพลาดก็ใช้องค์กรอิสระในการตรวจสอบกกต.ก็มีปปช.ก็มีศาลรัฐธรรมนูญก็มี
อืม อืม อืม
มันสามารถที่จะดำเนินการตาม
อืม
ขั้นตอนตามกลไกของรัฐธรรมนูญได้หมด
อืม
ไม่สนับสนุนให้มีม็อบมาแล้วก็ไปถวายพานให้ใครเอารถถังออกมาอีก
อ่า คือส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะถูกมองว่ามีการสร้างให้เกิดการชงแล้วก็นำไปสู่การที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะที่ว่ามันถึงทางตันมันถึงทางตันแต่จริงๆตอนนี้เราไม่น่าจะถึงทางตันหรอกนะเรามีกลไกการตรวจสอบค่อนข้างเยอะ
มัน คือ ผมบอกเลยว่าตั้งแต่สมัยไหนก็ตามเราไม่เคยถึงทางตันเลย
อืม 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 อืม
แต่มีการชงแล้วก็เหมือนกับไปถวายพานให้กับทหารออกมา
อืม อืมอืม อืม
พอออกมารอบคุณสนธิ
อืม
รอบนั้นพลเอกสนธิว่าอะไรนะเขาบอกว่ารัฐบาล เสียของ
เสียของ
พอมาพลเอกประยุทธ์ทำอีกรอบนึงก็ว่าอะไรของเสีย
อืม ของเสีย
แล้วเนี่ยจะไปถวายพานให้อีกทำไมเพราะฉะนั้นใช้กลไกปัจจุบันแก้ปัญหากันเอง
อืมอืม อืม อืม
ม็อบมาก็รับฟังข้อเสนอของม็อบตัดปัญหาทำประชามติจบ
อืม อืม
งบประมาณเสียไปแค่ 2-3 พันล้านน่ะ
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอก
อืม
ประชาชนรับได้นะถ้าถามประชามติกันแล้วก็ให้เดินหน้ากันไป
อืม อืม
ดูต่างประเทศดิเขาเลือกตั้งดูอย่างสหรัฐอเมริกา
อืม อืม
เขาเลือกตั้งครั้งเดียวเขาอยู่4 ปี
อืม
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเขาก็ทำงานร่วมกันได้เขาไม่มีม็อบมาไล่
คือ เขาก็เคารพนะถึงแม้ว่าคราวที่แล้วทรัมป์เขาจะออกมาโวยวายอยู่บ้างไง
อ่ะ โวยวายนิดหน่อยแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จบ
อ่า แต่ว่าเขาก็ยอมรอ4ปี
รอถึง4 ปีแล้วเขาก็กลับมาใหม่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็เหมือนกันก็ปล่อยให้รัฐบาลทำงานไปถ้าเขาไม่ผิดหนักหนามากนักไม่ทุจริตอะไรถ้าทุจริตก็มีกระบวนการขั้นตอนในการตรวจสอบอยู่แล้ว
อืม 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 อ่า แต่ว่าจะใจร้อนกันนะคนไทยอยากเห็นผลเร็วๆอ่าอ่า
บ้านเรามันใจร้อน อยากเห็นผลเร็วๆเนี่ยก็
อืม
ดูอย่างเลือกตั้งนายกอบจ
อืม อืม
เห็นไหมล่ะ
อืม
คุณทักษิณไปช่วยที่อุดร
อืม
ตั้งเท่าไหร่
อืม
คะแนนได้มาขาดลอยไหมก็ไม่ขาดสักเท่าไหร่
อืม คือเสียงประชาชนเนี่ยจะเป็นตัวบอกเลยว่ายังไงแม้กระทั่ง่ภาคใต้ก็บอกแล้วประชาชนก็บอกอยู่
ใช ทุกภาคทุกพื้นที่เลือกนายกอบจเนี่ยเสียงมันสะท้อนบอกถ้าเขาเลือกพรรครัฐบาลเขาเลือกพรรคฝ่ายค้านหรือเขาเลือกพรรคร่วมเนี่ยมันมีเหตุมันมีผล
อืมอืม อืม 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 อืม
มันมีพื้นฐาน
อืม
มาจากประชาชนเนี่ยใครๆก็ยอมรับได้
อืม อืม ใช่อันนี้ก็คือสำคัญก็คือเสียงของประชาชน
ใช่
ที่จะบอกกับนักการเมืองแล้วนักการเมืองก็ต้องเคารพเสียงของประชาชนตรงนั้นด้วยเหมือนกันครับนี่ก็เป็นทอล์กสภาของสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าเราก็นั่นแหละที่เราวิเคราะห์กันมาก็คือมันเป็นจังหวะปะเหมาะที่จะถึงเวลาที่จะลงถนนแล้วและลงถนนครั้งนี้ของม็อบต่างๆม็อบของที่นำโดยคุณสนธิเนี่ยมันจะ
ประชาชน
มีมักมีผลอะไรยังไงกับรัฐบาลก็อย่างที่เราพูดคุยกันนะครับยังมีปัจจัยหลายๆอย่างที่มันยังไม่สุกงอมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับวันจันทร์หน้าก็คอยดูกันต่อไปนะครับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ทอล์กสภาเราจะติดตามทอล์กสภาได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ